ดังนั้นขณะนี้ตัวเลขมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดการที่จะไประบุชี้ชัดในเวลานี้ว่าขาดเงินไปเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะดำเนินการให้มันชัดเจนอย่างนั้นได้นะครับก็กราบเรียนยืนยันว่าอย่างไรเสียเนี่ยตัวเลขการขาดทุนจะไม่สูงไปกว่าที่ทาง ประมาณการของคณะอนุแล้วผมมั่นใจว่าจะต่ำกว่านั้นเยอะแต่ขณะนี้มันไม่สามารถจะยืนยันว่าต่ำเนี่ยเท่าไหร่
ท่านคะขออนุญาตค่ะ ตัวเลข มูลค่าสินค้าคงคลังที่ท่านณัฐวุฒิ mention สองแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาทเนี่ยนะคะ มันคือมูลค่าของข้าวในสต็อกในมือเราตอนนี้หรือเปล่าคะ
ก็เป็นข้อมูลรายงานณวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับซึ่งหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมมาเนี่ยก็มีทั้งการรับจำนำเข้ามาเพิ่มแล้วก็มีทั้งการตกลงที่จะระบายออกไป ก็อยู่ในภาวะหมุนเวียนแบบนี้ครับ ก็เลยมันก็กลับมาที่เดิมครับว่าเราก็แปลกใจว่าตัวเลขเนี่ยมันมันนิ่งมันมาชี้ขาด อย่างนี้ได้อย่างไรเท่านั้นเองครับมันมันเป็นตัวเลขที่มันมีการคาดการณ์มีการประมาณการมีการเทียบเคียงกันแบบนี้ถ้าแบบนี้พอเห็นภาพแต่ถ้าบอกว่าจะชี้ชัดไปเลยว่าเท่านั้นนัดเน็ตเท่านี้เน็ตเนี่ย ก็ยังก็ยังมองกันไม่เห็นนะครับว่ามันมันจะมีที่มาจากฐานคำนวณอะไร
ในรายงานของคณะกรรมการปิดบัญชีค่ะ มีการอธิบายไหมคะว่าตัวเลขที่ได้มาเนี่ยค่ะหมายถึงว่ามาจากอะไรคำนวณจากราคาตลาดหรือว่าคำนวณจากไหนอะค่ะ
ก็เป็นเป็นอย่างนี้นะฮะมันมันมีมีรายงานจากข้อมูลสองส่วน หนึ่งก็คือข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง สองก็คือเป็นการประมาณการ นะครับจากผลผลิตที่เหลือกับราคาจำหน่าย นะครับก็เป็นข้อมูลสองส่วนแล้วสูตรในการคิดสูตรในการคำนวณเนี่ย อันนี้เราก็ไม่ทราบว่าคณะอนุกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ย มีวิธีคิดวิธีการคำนวณและวิเคราะห์ตัวเลขเหล่านี้อย่างไร ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ติดต่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ปรากฏว่ายังไม่ได้รับข้อมูลนั้นโดยให้เหตุผลว่าเป็นความลับ เราก็เข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องให้กลไกในที่ประชุมของกขชเนี่ยเป็นคนได้พิจารณาเรื่องนี้เพราะว่านั่นเป็นกระบวนการที่ถูกต้องตามระเบียบวิธีปฏิบัติ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ก็จะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ
ท่านคะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมาสามขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายเอ่อรับจำนำมาจ่ายเงินไป แล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังยังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะสามโครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับคือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะอืมข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้แปดร้อยเหรียญนะคะ
คือผมผมคิดว่ามันจะไปสรุปอย่างนั้นเสียทีเดียวก็ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลามีการเจรจาตกลงซื้อขายเนี่ยเงื่อนไขในการเจรจาแต่ละกรณีเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน คือถ้าเราจะไปเทียบว่าข้าวเก็บเอาไว้แล้วราคามันก็ต้องตกไปตลอดเวลามันไม่มีทางจะได้ตัวเลขนั้นตัวเลขนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดตัวเลขใหม่ที่ท่านไปคำนวณเองขึ้นมาอีกอะ ซึ่งมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงไงครับ เพราะว่าตัวเลขที่นิ่งเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเลขที่มาจากการระบายจริงซื้อกันจริงขายกันจริง
ท่านเท่ากับว่าไอ้คำรายงานตรงที่วันที่สามสิบเอ็ดมกราเนี่ย
ครับ
สรุปแล้วมันเชื่อถือไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือเราก็ไม่อยากจะไปพูดอย่างนั้นเพราะเป็นส่วนราชการด้วยกันนะครับเป็นแต่เพียงว่า มันเป็นเรื่องที่ยังต้องรอการตรวจสอบเห็นชอบจากกขชอยู่คือกระทรวงพาณิชย์ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะไปบอกว่าคณะอนุกรรมการหรือว่ากระทรวงการคลังมีข้อมูลเชื่อถือไม่ได้มันมันไปพูดอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับเป็นแต่เพียงว่าเราเราต้องการให้ไอ้เรื่องนี้
แล้วถ้าเกิด
มันได้ผ่านกขช มาอย่างเป็นทางการอ่ะอย่างนั้นนะครับถึงจะมีความชัดเจน
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าสสคถ้าหยิบยกตรงนี้ไปแจ้งมุดดีแล้วทางมุดดีก็จะว่ายังไงในเมื่อทางทางเราเองก็ยังชี้แจงไม่ชัดเจนเลยอาจารย์
คือเราก็ยังไม่ทราบว่ากขสสคเนี่ยนะท่านจะมี ข้อมูลอะไรอย่างไรบ้างนะครับในการที่จะชี้แจงกับมูดี้ อันนี้ก็คงต้องรอดูทางสสคอีกทีหนึ่งนะฮะ
แล้วกขชนี่จะประชุมไหนนะฮะรับ มติว่ารายงานนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะฮะ
ท่านปลัดแจ้งว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับ
ตัวเลขนี้จะไปรับรู้สัปดาห์หน้าเหรอคะ
ก็ คือจะต้องเอาเข้ากขชตามตามวิธีปฏิบัติอยู่แล้วคือตามหลักการเนี่ยไอ้ไอ้เนี้ยฮะออกจากอนุชุดเนี้ยมันต้องเข้ากขชก่อนแล้วออกจากกขช นะถึงจะเป็นตัวเลขหรือจะเป็นข้อมูลที่ถือว่าทุกฝ่ายรับได้อย่างเป็นทางการครับ
ท่านคะงั้นยังงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไรคะสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะ
ครับ ก็ก็คงเป็นอย่างนั้นได้เพราะมันยังไม่ได้มีการปิดโครงการเลยแม้แต่สักโครงการเดียวนะครับในการรับจำนำมาแล้วสองสามรอบเนี่ย นะ
ท่านคะขออนุญาตค่ะเราโทษนะเราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
ในรายงานท่าน
เดี๋ยวให้ทาง ชี้แจง เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเรารับ เข้ามาเนี่ยเอ่อ สี่สิบ ประมาณนะฮะสี่สิบล้านตันข้าวเปลือกก็แปลเป็นข้าวสารได้ประมาณยี่สิบห้านะครับ ปีที่แล้วผมได้ชี้แจงไปแล้วว่าเราขายไปอยู่เจ็ดล้านตันเศษนะครับแล้วปีนี้เนี่ยเราก็มีการขายเพิ่มเติมแต่ว่ามีหลาย หลาย ออเดอร์หรือว่าหลาย contract นะครับที่ยังอยู่ในระหว่างการเจรจา ถ้าจะยึดถือตัวเลขจากปีที่แล้วมาก็คือเจ็ดล้านตันกว่าแล้วก็อาจจะมีการขายเพิ่มเติมนะครับ
ก็คือเรา สิบเจ็ด ล้านตันถูกไหมคะ
ไม่ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะครับ
งั้นเท่าไหร่คะ
คะเงินที่เงินที่คืนกระทรวงการคลังไปแสนสองหมื่นล้านนี่ก็คือได้มาจากการระบายข้าว เจ็ดจุดสาม ล้านตันเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ
เป็นส่วนหนึ่งของของสัญญาที่ได้มีการระบายไปแต่ว่ายังส่งมอบไม่เรียบร้อยทั้งหมด
แล้วมูลค่าสินค้าคงเหลือ สองแสนสองหมื่นหกพัน นี่คิดจากข้าวปริมาณเท่าไหร่อะคะ
เอ่อก็อย่างที่ผมกราบเรียนนะฮะแล้วก็ท่านณัฐวุฒิได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นตัวเลขซึ่งจะต้องเอามา verify ก่อนว่าการคำนวณนั้นเนี่ยมันได้มาจากตัวเลขตรงไหน
คือกระ ว่าเอ่อกระทรวงคลังคำนวณการขาดทุนมาไงแล้วโยนให้กขชรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะอันนี้เดี๋ยวผม <laughs> ขออนุญาตนะฮะผมรีบตอบเลยไม่ใช่ คือเวลาอนุกรรมการชุดนี้เนี่ยเขาทำงานเสร็จเนี่ยครับโดยระเบียบวิธีปฏิบัติเนี่ยมันต้องส่งเข้าคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ
เอ่อเรียนถามอคสค่ะว่าถ้าข้าวประมาณสิบกว่าล้านตันนี่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแล เฉลี่ยเดือนหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งเท่าไหร่แล้วก็ เรากระทรวงพาณิชย์มีการประเมิน การลด เสื่อมสภาพของข้าวเฉลี่ยปีละเท่าไหร่หรือเปล่าคะว่าแต่ละปีแต่ละตันมันจะต้องลดมูลค่าลงไปเท่าไหร่อะคะมีหลักเกณฑ์ตรงนี้ไหมคะ
หลักเกณฑ์ในการประเมินค่าเสื่อมเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นหลักเกณฑ์ซึ่งทางกคชได้กำหนดเอาไว้นะครับ ว่าวิธีการคำนวณเนี่ยจะคำนวณอย่างไรและคำนวณณตอนไหนนะครับ
ท่านเรียนถามจริงๆเลยนะ ที่ที่ ที่หายไปสองสามวันเนี่ย แล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลย แล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
ถามนี่เหนื่อยไหมเนี่ย
แบบแถมมาแถลงข่าวช้าอีกอะแล้วก็บอกว่าทำข้อมูลอะ
ถามนี่เหนื่อยไหมเนี่ย ถามนี่เหนื่อยมั่งไหมเนี่ย
ท่านกระทรวงพาณิชย์เป็นจำเลยสังคมแล้วนะท่านพวกผมก็โดนเหมือนกันเนี่ยว่าก็นักข่าวพาณิชย์ทำอะไรอยู่ตามก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แล้ววันนี้ออกมาก็ไม่ชัดเจน
คืออย่างนี้ครับผมกราบเรียนนะฮะคือ ผมเองเนี่ยผมก็อยากจะให้ ความกระจ่างทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเอกสารที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ แต่ต้องกราบเรียนด้วยความสัตย์จริงนะ ว่าเอกสารนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ปึกนี้ปึกเดียวที่ท่านณัฐวุฒิหยิบมาโชว์เนี่ยนะครับมันเป็นเอกสารลับมันมีเป็นกระตักนะฮะแล้วมันก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลต้อง verify กันจริงๆ ดังนั้นเนี่ยการที่จะพูดอะไรเร็วๆเพื่อให้ให้ เพียงแค่มันเป็นข่าวเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ความสับสนมันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็กราบเรียนว่า เท่าที่เราสามารถอธิบายได้ในขณะนี้เนี่ย ก็คือเรื่อง สองแสนหกหมื่น ไม่มีจริงนะครับกราบเรียนยืนยันนะครับด้วยความเคารพ ว่ามันไม่มีจริง ดังนั้นเนี่ย step ต่อไปก็คือว่าต้องเอาเอกสารเนี่ยมานะครับแล้วต้องให้กรรมการกขชทั้งหมดเนี่ยเป็นคนพิจารณากระทรวงพาณิชย์หรือผมเนี่ยรัฐมนตรีพาณิชย์คนเดียวเนี่ยพิจารณาแล้วออกมาบอกว่าถูกผิดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับกราบเรียนยืนยันนะครับด้วยความเคารพ ว่ามันไม่มีจริง ดังนั้นเนี่ย step ต่อไปก็คือว่าต้องเอาเอกสารเนี่ยมานะครับแล้วต้องให้กรรมการกขชทั้งหมดเนี่ยเป็นคนพิจารณากระทรวงพาณิชย์หรือผมเนี่ยรัฐมนตรีพาณิชย์คนเดียวเนี่ยพิจารณาแล้วออกมาบอกว่าถูกผิดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับ ก็ขอให้เข้าใจ สถานการณ์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเอกสารชุดนี้เนี่ยมันทำออกมาเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการ แล้วก็มีการ หลุดออกไปนะฮะจะโดยใครก็แล้วแต่เถอะนะครับไม่ไม่ทราบนะฮะก็ไปมีอยู่ตามหน้าสื่อก็มีแล้วก็มีการหลุดออกไปในช่วงที่ที่เอกสารออกนะครับเอกสารเนี่ยลงวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสามก็มีข่าวในหน้าสื่อแล้วก็มีข่าวอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆอันไหนที่สามารถอธิบายได้ยืนยันได้สามารถอธิบายได้ก็สามารถพูดได้ในวันนี้อันไหนที่มันยังไม่มีข้อมูลยืนยันตัวเลขต่างๆเนี่ยก็ต้องขอให้พี่น้องสื่อมวลชนใจเย็นนะ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็จะชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ต้องกังวลนะครับท่านมีสิทธิ์ได้รับรู้แน่นอน
ท่านคะอะไรท่านรัฐมนตรีคะอะไรที่ทำให้ท่านมั่นใจว่าท่านจะขาดทุนไม่เกินเจ็ดถึงแปดหมื่นล้าน
หนูถาม
ก็การทำงานของทุกคนในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยทุ่มเทกันเต็มที่นะครับ แล้วเราก็พยายามที่จะ minimize loss นะครับ
คือคิดคำนวณอย่างยังไงคะถึงได้ว่าไม่ขาดไม่ไม่เกินเจ็ดถึงแปด
ขณะนี้ขณะนี้เนี่ยคือเราก็มีการ รับข้าวเข้าโครงการมานะครับ แล้วมันก็ยังมีข้าวที่เรากำลังระบายกันอยู่ เราก็คาดการณ์แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าเราจะสามารถดำเนินการให้ขาดทุนน้อยไปกว่าตัวเลขที่มีการพูดถึงกันเอางั้นนะครับ
ครับทั้งหมดนี้เราได้
ขอย้อนตัวเลขนิดหนึ่งได้ไหมคะของท่านณัฐวุฒิอะค่ะที่พูดถึง สี่หมื่นสองพัน เนี่ย ไม่ใช่อยากรู้ว่าจริงๆในนั้นเอกสารเขาระบุปีไหนคะที่ขาดทุน สี่สอง เก้าหมื่น แล้วก็ สี่แปด เนี่ยค่ะมันคือเริ่มจากปีไหนคะ
คือเป็นการระบุไล่เรียงมานะครับในการดำเนินการในรัฐบาลปัจจุบันนะครับแต่ว่าก็มีการระบุสินค้า คงเหลือเป็นมูลค่าอีก ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่มีความใกล้เคียงกัน ก็สองแสนกว่าล้านอยู่เหมือนกันก็ไล่เรียงมาเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ ก็อย่างที่บอกว่าก็ก็มีความประหลาดใจว่าตกลงเนี่ย วิธีคิดหรือฐานในการคำนวณเนี่ย เป็นอย่างไร แล้วจะยืนยันตัวเลขที่นิ่งที่แน่นอนชัดเจนแบบนี้เนี่ย มันได้จริงหรือไม่
คือหมายอยากรู้ว่าไอ้สี่สองเนี่ยคือมันเป็นตัวเลขขาดดุลของปีไหนคะปีที่แล้วหรือรอบแล้วหรือว่าปีนี้ยังไงคะเขาคิดจากตรงไหนคะในราย
คือเป็นการประมาณการบอกว่าหากดำเนินการนะฮะ มันมีคำว่าหากรับดำเนินการระบายผลผลิตเนี่ย ห้าสี่ห้าห้าตั้งแต่เริ่มโครงการมานะฮะเขาบอกว่าหากดำเนินการระบายผลผลิต คงเหลือของโครงการต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี นะ ก็จะส่งผลให้ เกิดสภาพแบบนี้ ทีนี้มีคำว่าหาก มีการดำเนินการก็แสดงว่าก็เป็นการคาดการณ์ที่ ก็ยังไม่นิ่งไม่จบอยู่ดี นะครับ
ตัวเลขขาดทุนสาม สามตัวเลขเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ปีห้าห้าห้าหกเหรอคะหรือห้าสี่ห้าห้าห้าหกถูกถูกต้องไหมคะ คือสามตัวเลขนี่เริ่มจากห้าสี่ห้าห้าห้าหกใช่ไหมคะ
อ่าก็ก็มีการประมาณการกันแบบนั้นนะฮะแต่ว่าแต่ว่า แต่อย่างที่เรียนอีกครับพอมาดูตัวเลขมูลค่าสินค้าคงเหลือเนี่ย มันก็มาชนกันพอดีอีก ก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงเนี่ยวิธีคิดวิธีการคำนวณมันเป็นเป็นยังไงมายังไงกันแน่นะครับ
อันนี้ถามพาณิชย์ต่อไปว่าสต็อกเนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะเกือบยี่สิบเนี่ยค่ะเราจะบริหารจัดการยังไงคะ คือมันมีกรอบไหมคะเพราะว่าเดิมเนี่ยในคู่มือรู้จริงรู้จำนำอะไรเนี่ยค่ะจะบอกว่าถึงกันยาถึงธันวาเนี่ยเราจะต้องคืนเงินให้ได้ สองจุดหก แสนล้านเรามั่นใจแค่
คือตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังเร่งดำเนินการให้เป็นไปตามเป้านะครับคือมันอาจจะมีการ สะดุดไปบ้างในช่วงช่วงต้นปีมาเนี่ยนะฮะ เหตุก็คือเรื่องของค่าเงินก็ดีที่มีผลกระทบ อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขากำลังเร่งพยายามที่จะดำเนินการให้เข้าไปไปตามเป้าอันนั้นนะครับหากจะมีการหลุดเป้าไปบ้างก็คงจะไม่น่าจะมากนักนะครับ
ท่านดำเนินการรายงานทั้งหมด
ตอนภาระผูกพันตอนนี้ที่จะต้องระบายเนี่ยเท่าไหร่คะ
ทางนู้นถามว่าอะไรนะ ช่องเก้า ถามมาถามใหม่ ถามใหม่นี่ทางนู้นนะทางนู้นนะทางนู้นถามว่าอะไรเนี่ยไม่
ท่านเล็กให้ท่านตอบก่อน
ท่านฟันเลยบอกว่ารายงานนี้รายงานให้กับนายกรับทราบอย่างครับแล้วนายกเข้าใจไหมครับ
ยังครับ ท่านนายกยังไม่ได้ทราบครับ คือรายงานตามกระบวนการต้องผ่านกคชก่อนนะครับ
ท่านท่านอนุถามถึงถึงกระบวนการหนูถามถึงกระบวนการต่อไปข้างหน้าคือปัญหาตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็มีความผิดพลาดเรื่องตัวเลขกันเกิดขึ้นในอนาคตเราจะมีการแก้ไขยังไงบ้าง
เอ่อคืออย่างนี้ครับคือคือ
หนู
คือ คนที่หยิบเอาตัวเลขไปพูดเนี่ย ไม่ได้เอาตัวเลขที่ปรากฏเนี่ยไปพูดจริงๆแต่ไปอ้างเอาเอกสารแล้วก็พูดตัวเลขอื่นซึ่งไม่มี มาก่อนเลยนะครับไม่มีความเป็นจริงเลยคือยกเมฆมาแล้วก็เพียงแค่ว่ายกเมฆมาแล้วก็อ้างเอาเอกสารเพื่อมา ให้น้ำหนักกับสิ่งที่ตนเองพูดซึ่งผมคิดว่าการกระทำนั้นเนี่ยเป็นการกระทำเพื่อหวังผลทางการเมืองมากกว่าอย่างอื่น
ค่ะแล้วแล้วคือการแก้ปัญหาต่างนี้ไปเพื่อไม่ให้เกิดผลทางการเมืองอะไรเกิดขึ้นเราจะต้องมีการเอ่อทำบัญชีทุกๆเดือนเพื่อแบบหรือว่าแถลงอะไรทุกๆเดือนถึงตัวเลขที่ชัดเจนไม่ให้มีปัญหาแบบนี้ไหมคะ
ครับ ก็ก็อันนี้จะได้หารือกันในกคชนะฮะเมื่อมีการประชุมก็จะเอาประเด็นเหล่านี้ยกขึ้นไปหารือกันอาจจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาคอยตรวจสอบแล้วก็คอยชี้แจงข้อมูลต่างๆแล้วกคชเนี่ยก็อาจจะมีการตั้งคณะ ประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะเรื่องนะครับซึ่งก็จะได้มีการหารือกันในที่ประชุมต่อไปนะฮะ
ท่านคะเออมันมีเป้าไหมคะว่าเราจะต้องไม่ขาดทุนเกินเท่าไหร่
เอ่ออย่างที่ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังได้พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับว่าเรื่องเท่าไหร่เนี่ยไม่สำคัญเท่าประชาชนได้อะไรเศรษฐกิจได้อะไรนะครับ
ท่านแต่ว่ารัฐบาลลงทุนไปทั้งหกแสนกว่าล้าน แล้วก็ขายข้าวไปได้แค่แสนสองแล้วผลประโยชน์โดยตรงไปถึงชาวนาแค่แปดหมื่นกว่าล้านอะไรเงี้ย แล้วมันจะคุ้มค่าตรงไหนอะคะ ดูแล้วเนี่ย
มันยังขายไม่หมดอย่าไปบอกว่าลงทุนเท่านั้นและขายได้เท่านี้กระบวนการมันยังเดินต่อไปอีกนะครับแสนสองนี่เพิ่งส่ง
ท่านโครงการยังไม่จบเลยแล้วทำไมเขาต้องรีบปิดบัญชีด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่
ความสับสนกันทำไมเนี่ย
เนี่ยฮะเป็นคำถามที่ถูกต้องนะครับเลยฮะ เพราะผมก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมแล้วแล้วผมก็ไม่นึกว่า นะ ผมผมก็ไม่นึกว่าไอ้ตัวเลขที่ที่อ้างว่าเป็นตัวเลขจากคณะอนุกรรมการปิดบัญชีเนี่ยทำไมเนี่ยกระโดดออกมาเนี่ยต่อสังคมเนี่ยเร็วกว่าตัวเอกสารที่เดิน แล้วก็พอไปดูแล้วเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ไม่ตรงกันอีก ก็ประหลาดใจอยู่ ทีนี้ผมเองก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นทางการเมืองอะไรเข้าไปอีกแต่ว่าพอมาดูเอกสารหนังสือนี้เนี่ย ทางคณะอนุกรรมการเนี่ยเขาเซ็นมาเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ส่วนตัวผมเนี่ยผมจำได้ว่ามีคนโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ในวันเดียวกันอ้างอิงรายงานฉบับนี้เลย ก็ประหลาดใจ ว่าทำไมเนี่ยรายงานฉบับนี้เนี่ยถึงเดินเร็วนักในในหมู่ของคนบางกลุ่มนะครับแต่ว่า ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย ผมก็เห็นเหมือนกับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการท่านบอกครับว่าในกขชคงจะต้องมีการสร้างกระบวนการทำงานที่มีความชัดเจน แล้วก็เป็นที่ยอมรับร่วมกัน
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้แล้วทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะ ตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันตั้งสี่ห้าคนสี่ห้าท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
โครงการมันยังไม่จบอะ จะให้บอกยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
แล้วจะให้บอกว่าเราโต้ว่าขาดทุนสองแสนหกแต่เราไม่มีตัวเลขมายืนยันกับทางประชาชนเหรอคะ
ก็ ถ้าวันพรุ่งนี้มีคนออกมาบอกว่าโครงการขาดทุนห้าแสนล้านทุกคนก็จะฟังอย่างนั้นหรือไม่
เขามีตัวเลขออกมาชัดเจนนะคะ แต่ทำไมทางเราไม่มีตัวเลขเลย
ไม่ใช่คือคือการกล่าวหานี่มันง่ายนะฮะ ทีนี้วิธีการทำงานเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันกระบวนการมันยังไม่จบสิ้น
แต่คณะกรรมการปิดบัญชีเขาก็มีวิธีการทำงานชัดเจนเนี่ยเขาบอกวิธีการคำนวณอะไรแล้ว แล้วทำไมที่ผ่านมาไม่เห็นเคยมีปัญหาค่ะพอมาถึงรัฐบาลชุดนี้ ทำไมมันมีปัญหาครับ
ครับมันมีปัญหาเพราะตัวเลขที่กล่าวอ้างเนี่ยมันไม่ปรากฏในรายงานนะครับ คือมันไม่มีตัวเลขที่กล่าวอ้างเลย ก็เลยเป็นปัญหา นะครับคือถ้าถ้า เปิดดูรายงานแล้วพบว่ามีการจิ้มคำนวณกันอะไรกันได้มันลงตัวเลขอย่างนั้นหมดก็โดยดุษฎีแต่ตอนนี้มันมีปัญหาก็คือหาตัวเลขนั้นไม่เจอว่ามันไปยังไงมายังไงนะครับเราก็เลย คิดว่ามันไม่สามารถที่จะตอบรับได้ทันทีแต่จะปฏิเสธก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องรอทางกขชเนี่ยได้พิจารณาแล้วก็เห็นชอบร่วมกันมาเท่านั้นนะครับ
ท่านคะใครเป็นเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการพูดตัวเลขขาดทุนคะและเราจะรู้ได้เมื่อไหร่และเราจะปิดบัญชีเมื่อไหร่คะ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับการปิด จึงจะได้ตัวเลขที่แน่นอนนะครับเพราะงั้นเนี่ยการพูดอะไรออกไปเนี่ยมันใครจะมารับผิดชอบตัวเลขมันผิดมันถูก ท่านท่านนะฮะขอขอให้เข้าใจนิดหนึ่ง แล้วกขชเนี่ยจะเป็นคนดูตัวเลขสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปบอกว่าขาดทุนเท่านั้นหรือลงไปเท่านี้แล้วมันสุดท้ายก็ต้องไปของบประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ขณะนี้เนี่ยคณะอนุก็ทำงานของคณะอนุไปเพียงแต่ว่าคณะอนุทำงานแล้วต้องมารายงานกคชให้ทราบเสียก่อน คือขั้นตอนมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ท่านคะทำไมไม่ให้
สูงสุดก็คือกคชนะฮะ
ท่านคะทำไมไม่ให้ประธานปิดบัญชีเป็นเป็นคนที่ทำเอกสารตัวนี้มาชี้แจงคะจะได้รู้ว่าคิดมาจากอะไรคำนวณจากอะไรทั้งทั้งต้นทุนแล้วก็ไอ้ที่ขาดทุนนะคะ
ก็คงจะต้องให้ไปชี้แจงที่กคชซะก่อนนะครับไม่ใช่ไปชี้แจงต่อสาธารณะในขณะนี้นะฮะเพราะว่ามันเกิดความสับสนมากเพียงพออยู่แล้วนะครับ ขณะนี้เนี่ยท่านประธานคณะอนุก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามีคนหยิบชื่อท่านเนี่ยไปหาประโยชน์ในทางการเมืองท่านก็ต้องระมัดระวังในการคอมเมนต์ต่างๆนะครับ
แสดงว่าสัปดาห์หน้านี่คือน่าจะมีตัวเลขที่ชัดเจนออกมาจากกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมคะในเมื่อข้อมูล
สัปดาห์หน้าจะเชิญประชุมกคชครับผม
ก็คือตัวเลขนี่คือจะเทียบเคียงเลยใช่ไหมคะว่า สองแสนหก เนี่ยคือไม่จริง แล้วตัวเลข
สองแสนหก ยืนยันเวลานี้เลยว่าไม่จริงแล้วก็กคชคงจะไม่พิจารณาตัวเลข สองแสนหก แน่นอนนะครับกคชจะพิจารณาตัวเลขหรือว่าเอกสารของคณะอนุ ตามนั้นนะครับส่วนจะรับได้มากน้อยเท่าไหร่ตัวเลขจะมีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะหารือกันในกคชนะฮะ
ท่านคะแปลว่าเราจะรู้ตัวเลขขาดทุนจริงเมื่อเราระบายสต็อกของรัฐบาลออกไปจนหมดอย่างนั้นป่ะคะ
ต้อง
เมื่อไหร่อะคะ
กำลังระบายให้อยู่นะเนี่ย
มีมีเป้าไหมคะว่าภายในกี่ปี
ตามปกตินะครับเอาตามปกติในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยโครงการในลักษณะเนี้ยหลังจากที่เริ่มดำเนินการโครงการในปีแรกมันก็จะมีช่วงเวลาในการระบายประมาณสักสองปีถ้าเราจะให้ความเป็นธรรมนะฮะก็ประมาณสามปีทั้งหมดต่อโครงการหนึ่ง แต่เราก็จะพยายามทำให้เร็วกว่านั้นนะครับ
แล้วมันจะมีการปรับปรุงโครงการรับจำนำใหม่ไหมคะ
ก็ เเราคงจะมีการหารือกันในกคชในเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปเมื่อก่อนหน้านู้นนะครับว่า โครงการของนาปรังในปีการเพาะปลูกห้าเจ็ดเนี่ยนะครับเราอาจจะมีการพิจารณารายละเอียดบางประการแต่ขณะนี้ยังไม่สามารถจะฟันธงได้ว่าจะมีอะไรบ้าง
คือ คืออย่างนี้นะฮะผมว่าก็ก็น่าจะเป็นข้อสรุปสำหรับวันนี้นะครับที่ที่ได้มีการสนทนากันสักอภิปรายกันพอสมควรแล้วนะครับก็เรียนว่า คือ รูปแบบของการดำเนินโครงการรับจำนำของรัฐบาลชุดนี้ซึ่งมีการขยับระดับราคาไปสูงและก็รับจำนำข้าวทุกเม็ดเนี่ยจะต่างกับรูปแบบของหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปเทียบเคียงกับรัฐบาลชุดก่อนเรื่องประกันราคายิ่งแตกต่าง คือรัฐบาลชุดก่อนเนี่ยพอเดินไปปีแรกปั๊บเนี่ยมันคำนวณ ถ้าจะเรียกว่ากำไรขาดทุนก็ได้เนี่ยนะครับมันคำนวณตัวเลขได้ค่อนข้างชัดทันทีเพราะว่ามันมีกรอบมันมีจุดที่มีจำกัดไว้ในเรื่องของปริมาณผลิตผลในเรื่องของปริมาณพื้นที่อะไรก็ตาม แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยมันไม่มีหลักเกณฑ์ที่ตายตัวแบบนั้น
ท่านคะใครเป็นเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการพูดตัวเลขขาดทุนคะและเราจะรู้ได้เมื่อไหร่และเราจะปิดบัญชีเมื่อไหร่คะ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับการปิด จึงจะได้ตัวเลขที่แน่นอนนะครับเพราะงั้นเนี่ยการพูดอะไรออกไปเนี่ยมันใครจะมารับผิดชอบตัวเลขมันผิดมันถูก ท่านท่านนะฮะขอขอให้เข้าใจนิดหนึ่ง แล้วกขชเนี่ยจะเป็นคนดูตัวเลขสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปบอกว่าขาดทุนเท่านั้นหรือลงไปเท่านี้แล้วมันสุดท้ายก็ต้องไปของบประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับขณะนี้เนี่ย ท่านประธานคณะอนุก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามีคนหยิบชื่อท่านเนี่ยไปหาประโยชน์ในทางการเมืองท่านก็ต้องระมัดระวังในการคอมเมนต์ต่างๆนะครับ
แสดงว่าสัปดาห์หน้านี่คือน่าจะมีตัวเลขที่ชัดเจนออกมาจากกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมคะในเมื่อข้อมูลอะไร
สัปดาห์หน้าจะเชิญประชุมกขชครับผม
ก็คือตัวเลขนี่คือจะเทียบเคียงเลยใช่ไหมคะว่าสองแสนหกเนี่ยคือไม่จริงแล้วตัวเลขที่
สองแสนหก ยืนยันเวลานี้เลยว่าไม่จริงแล้วก็กขชคงจะไม่พิจารณาตัวเลข
ไม่จริง
สองแสนหก แน่นอนนะครับกขชจะพิจารณาตัวเลขหรือว่าเอกสารของคณะอนุ
แล้วเราก็จะมีตัวเลข
ตามนั้นนะครับส่วนจะรับได้มากน้อยเท่าไหร่ตัวเลขจะมีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะหารือกันในกขชนะฮะ
สัปดาห์หน้า
ท่านคะแปลว่าเราจะรู้ตัวเลขขาดทุนจริงเมื่อเราระบายสต็อกของรัฐบาลออกไปจนหมดอย่างนั้นป่ะคะ
ต้อง
เมื่อไหร่อะคะ
กำลังระบายให้อยู่นะเนี่ย
มีมีเป้าไหมคะว่าภายในกี่ปี
ตามปกตินะครับเอาตามปกติในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยโครงการในลักษณะเนี้ยหลังจากที่เริ่มดำเนินการโครงการในปีแรกมันก็จะมีช่วงเวลาในการระบายประมาณสักสองปีถ้าเราจะให้ความเป็นธรรมนะฮะก็ประมาณสามปีทั้งหมดต่อโครงการหนึ่ง
คือ คืออย่างนี้นะฮะผมว่าก็ก็น่าจะเป็นข้อสรุปสำหรับวันนี้นะครับที่ที่ได้มีการสนทนากันสักอภิปรายกันพอสมควรแล้วขอบคุณทุกท่านครับ
ท่านว่าการครับอีกนิดนึงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือหลังจาก ที่ที่ทาง ฝ่ายการเมืองก็พูดกันเยอะนะครับว่าทางกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะท่านเนี่ยไม่ค่อยจะชี้แจงตัวเลขนะหลังจากนี้ไปเนี่ยท่านจะปรับวิธีการในการประชาสัมพันธ์ใหม่ไหมครับว่าทุกเดือนเนี่ยควรจะชี้แจงเรื่องข้าวกันสักครั้งหนึ่งนะ
ครับกับผม
ตามวันวันวันอาทิตย์ก็ไปสัญจรท่านว่าการก็นำทีมไปนะฮะและหลังนั้นก็ไปเรื่อยๆครับ
ท่านคะท่านคะคำถามสุดท้ายค่ะจำนำนี้จะจำนำถึงเมื่อไหร่คะโครงการรับซื้อรับจำนำเนี่ยค่ะทำถึงเมื่อไหร่คะ
ก็คือในเบื้องต้นก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรว่ารัฐบาลจะจะยุติโครงการนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องนี้พาณิชย์ตอบเองคงยังไม่ได้ฮะต้องให้กคชเขาตอบแต่เบื้องต้นเป็นที่ทราบว่าไม่มีสัญญาณอะไรเลยที่รัฐบาลจะยุติโครงการครับ